พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์พระราชทานพวงหรีดต่อหน้าศพพลตรีนพพรเรือนจันทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เปิดกิจกรรมต่อต้านคอร์รัปชันประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ภายใต้แนวคิดกรรมสนองโกงพร้อมการลงนามความร่วมมือโครงการดีพาสปอร์ต ตำรวจจับกุมสองผู้ต้องหารับจ้างขนยากว่า เจ็ดแสน เม็ดเพื่อไปจำหน่ายในพื้นที่กรุงเทพและลพบุรีโดยได้ค่าจ้างคนละ สองแสน บาทหนึ่งในผู้ต้องหาเป็นลูกข้าราชการตำรวจในพื้นที่จังหวัดลพบุรีเจ้าหน้าที่ยืนยันจะดำเนินการตามกฎหมาย กกต.เปิดการสัมมนาเชิงปฏิบัติการเพื่อเสริมสร้างสมรรถนะผู้ปฏิบัติงานสืบสวนสอบสวนให้เป็นมืออาชีพระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด สิงหาคมนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่ สวัสดีค่ะติดตามข่าวสารรอบวันกับข่าวท้องถิ่นกันค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานโกศแปดเหลี่ยมฉัตรเบญจาศพของพลตรีนพพรเรือนจันทร์ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สี่และโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายประวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่อัญเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์วางด้านหน้าศพของพลตรีนพพรเรือนจันทร์ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สี่ที่วัดลัทธิวันหรือวัดพระนอนขอนตาลอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะค่ำวานนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานโกศแปดเหลี่ยมฉัตรเบญจาศพผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สี่ทหารของพระราชาที่ประสบอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกเสียชีวิตและได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายประวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นผู้แทนพระองค์อัญเชิญพวงมาลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณอัญเชิญไปวางไว้หน้าโกศศพพลตรีนพพรเรือนจันทร์ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สี่ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกที่ดอยอินทนนท์เมื่อสี่วันก่อนตั้งศพบำเพ็ญกุศลไว้ที่ศาลาวัดลัทธิวันหรือวัดพระนอนขอนตาลอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่โดยมีนางกรรณิกาเรือนจันทร์ภรรยาและครอบครัวเฝ้ารอรับนางกรรณิกากล่าวว่าทรงซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับพระราชทานโกศแปดเหลี่ยมพร้อมฉัตรเบญจาประกอบศพและพวงมาลาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ อย่างไรก็ตามเวลา ยี่สิบนาฬิกาของทุกคืนมีเพื่อนร่วมรุ่นพลตรีนพพรตลอดจนญาติและข้าราชการประชาชนมาร่วมฟังสวดอภิธรรมและพระธรรมเทศนาทุกคืนโดยจะมีกำหนดพระราชทานเพลิงศพในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคมเวลา สิบหกนาฬิกาที่วัดลัทธิวันอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานเปิดกิจกรรมเนื่องในวันต่อต้านคอร์รัปชันประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ภายใต้แนวคิดกรรมสนองโกงพร้อมลงนามความร่วมมือในโครงการดีพาสปอร์ตระหว่างปปช.ประจำจังหวัดเชียงใหม่หอการค้าวิทยาลัยเทคนิคและวิทยาลัยอาชีวะจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยกำหนดให้วันที่ หก กันยายนของทุกปีเป็นวันต่อต้านคอร์รัปชันแห่งชาติและได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปัจจุบันโดยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมาทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาสังคมได้ร่วมมือกันขับเคลื่อนการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันอย่างต่อเนื่องทำให้การปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันเริ่มมีผลเป็นรูปธรรมมากขึ้นเช้าวันนี้ที่อาคารสวัสดิ์สงเคราะห์ธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคเหนือนายประวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมงานวันต่อต้านคอร์รัปชันประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ภายใต้แนวคิดกรรมสนองโกงโดยมีนายวิทูลวรโชติพงษ์พันธ์ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประจำจังหวัดเชียงใหม่เป็นผู้กล่าวรายงานขออภัยค่ะเป็นผู้กล่าวต้อนรับและนายวโรดมปิกะตานนท์ประธานโครงการต่อต้านคอร์รัปชันเป็นผู้กล่าวรายงานซึ่งกิจกรรมต่อต้านคอร์รัปชันประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นกิจกรรมต่อเนื่องปีที่ สี่ ภายใต้แนวคิดกรรมสนองโกงรวมพลังพลเมืองผู้ตื่นรู้ Active Citizen แสดงเจตนารมณ์ต่อต้านคอร์รัปชันคือต้องจุดพลังให้ความร่วมมือของประชาชนคนไทยจากภาคส่วนต่างๆตระหนักถึงความสำคัญของปัญหาคอร์รัปชันเพื่อให้สังคมและเศรษฐกิจของประเทศไทยเดินหน้าต่ออย่างยั่งยืนโดยกิจกรรมกรรมสนองโกงในวันนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างการตระหนักรับรู้เกี่ยวกับการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันกับภาครัฐและเอกชนตลอดจนเยาวชนที่จะให้เยาวชนเป็นคนดีมีจริยธรรมซื่อสัตย์สุจริตเพราะเยาวชนคืออนาคตของประเทศชาติบ้านเมืองจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องปลูกฝังให้เยาวชนได้ตระหนักถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการคอร์รัปชันและร่วมกันกระตุ้นให้คนในสังคมหันมาใส่ใจปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันให้มากขึ้นโดยกิจกรรมในวันนี้ประกอบด้วยการลงนามความร่วมมือโครงการ ดีพาสปอร์ต ระหว่างสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประจำจังหวัดเชียงใหม่หอการค้าจังหวัดเชียงใหม่วิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่และวิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงใหม่พร้อมพิธีประกาศเจตนารมณ์ในการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันค่ะ ค่ะไปต่อกันที่เจ้าหน้าที่ตำรวจแฝงตัวเป็นขบวนการขนส่งยาเสพติดนะคะให้กับเครือข่ายเพื่อนำไปจำหน่ายในพื้นที่กรุงเทพและจังหวัดลพบุรีค่ะขณะที่ผู้ต้องหามารับของซึ่งของกลางเป็นยาบ้ากว่า เจ็ดแสน เมตรขออภัยค่ะเจ้าหน้าที่จึงได้แสดงตัวนะคะแล้วก็เข้าจับกุมขณะเดียวกันก็ได้ขยายผลค่ะไปตรวจค้นที่บ้านของผู้ต้องหาทั้งสองรายก็พบของกลางจำนวนมากค่ะ ที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคห้าพลตำรวจโทธนิศักดิ์ธีรสวัสดิ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าพลตำรวจตรีมนตรีสัมมุนานนท์ผู้บังคับการตำรวจจังหวัดเชียงใหม่นายมงคลสุขใสรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่และเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมค่ะได้ร่วมกันแถลงข่าวการจับกุมเครือข่ายยาบ้าเชียงใหม่ลพบุรีโดยมีผู้ต้องหาสองรายนะคะคือนายปัญญาหรือซันพรหมมาอายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นชาวตำบลหนองม่วงอำเภอหนองม่วงจังหวัดลพบุรีและนายอานนท์หรือนนท์จันอินอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นคนตำบลบ่อทองอำเภอหนองม่วงจังหวัดลพบุรีเช่นเดียวกันค่ะพร้อมกับของกลางยาบ้าจำนวน สามร้อยเก้าสิบแปด มัดประมาณ เจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพัน เม็ดยาไอซ์น้ำหนัก หนึ่ง กิโลกรัมค่ะรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้าสีเทาหมายเลขทะเบียนบใบไม้รอเรือ หนึ่งหกแปดหนึ่ง ลพบุรี หนึ่ง คันนะคะรถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุสีขาวหมายเลขทะเบียนกไก่บใบไม้ สามสี่สามหนึ่ง ลพบุรี หนึ่ง คันโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ Oppo สีขาวพร้อมซิมการ์ดหนึ่งเครื่องโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ Oppo สีสีดำขออภัยค่ะพร้อมซิมการ์ดนะคะหนึ่งเครื่องซิมการ์ดโทรศัพท์จำนวน สิบสาม อันสร้อยคอทองคำน้ำหนักประมาณ สามบาทหนึ่งเส้นพร้อมเหรียญหลวงพ่อเกิดเลี่ยมทองหนึ่งองค์และทองรูปพรรณน้ำหนักประมาณ ห้าสิบ บาทซึ่งมูลค่ากว่า หนึ่งล้านบาทนะคะค้นพบได้ที่บ้านของผู้ต้องหาค่ะ สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบทราบว่าจะมีกลุ่มนายทุนลักลอบลำเลียงยาเสพติดจำนวนมากจากพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ไปยังกรุงเทพและพื้นที่ใกล้เคียงจึงได้ให้สายลับติดต่อกับนายทุนดังกล่าวโดยกลุ่มนายทุนได้มีการนัดส่งมอบยาเสพติดในวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะซึ่งกลุ่มเครือข่ายผู้ค้ายาเสพติดติดต่อให้ไปรับยาเสพติดแล้วก็ได้มีการลำเลียงนะคะไปซุกซ่อนไว้ที่บริเวณป่าละเมาะข้างทางถนนสายแม่หอพระสันป่าสักตำบลแม่หอพระอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่โดยให้สายลับไปรับมาและลำเลียงยาเสพติดดังกล่าวไปส่งยังพื้นที่กรุงเทพส่วนสถานที่ส่งมอบจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งค่ะจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะจึงได้นำเรียนผู้บังคับบัญชาและเดินทางไปตรวจสอบที่ป่าละเมาะข้างทางที่อำเภอแม่แตงปรากฏว่าพบกล่องกระดาษจำนวน เจ็ด กล่องค่ะภายในบรรจุยาบ้า สามร้อยเก้าสิบแปด มัดจำนวนกว่า เจ็ดแส นเก้าหมื่นหกพัน เม็ดนะคะยาไอซ์หนึ่งถุงประมาณหนึ่งกิโลกรัมจึงได้ทำการตรวจยึดของกลางไว้ค่ะและได้บูรณาการร่วมกันระหว่างตำรวจภูธรภาคห้าตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ตชดภาคสามปปสตำรวจภูธรภาคหนึ่งเจ้าหน้าที่ทหารฝ่ายปกครองนะคะเพื่อขยายผลจับกลุ่มกลุ่มเครือข่ายผู้ค้ายาเสพติดรายนี้จนกระทั่งวันที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาเวลาประมาณสองทุ่มค่ะกลุ่มเครือข่ายยาเสพติดได้ติดต่อมาหาสายลับว่าให้นำยาเสพติดดังกล่าวไปส่งมอบให้กับบุคคลที่จะมารับบริเวณลานจอดรถห้างสรรพสินค้าเทสโก้โลตัสสาขารังสิตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีซึ่งจะนำรถยนต์กระบะมารับยาเสพติดเมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงที่ลานจอดรถนะคะก็พบกับชายสองคนก็คือผู้ต้องหาทั้งสองรายนี่แหละค่ะคือนายปัญญาแล้วก็นายอานนท์ได้นำรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้าสีเทาทะเบียนบใบไม้รอเรือหนึ่งหกแปดหนึ่งลพบุรีมาส่งมอบให้กับสายลับเพื่อที่จะให้สายลับนำยาเสพติดขึ้นรถแล้วก็ตนเองนะคะผู้ต้องหาทั้งสองรายก็จะได้นำรถกลับไปเพื่อที่จะนำยาบ้าไปส่งในพื้นที่ต่างๆเมื่อเจ้าหน้าที่ได้นำรถกระบะนะคะคันดังกล่าวส่งมอบให้กับผู้ต้องหาทั้งสองรายขณะที่ผู้ต้องหากำลังจะขับรถออกไปค่ะเจ้าหน้าที่ก็ได้แสดงตัวขอตรวจค้นแล้วก็จับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งสองรายนะคะจากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าเป็นเพื่อนสนิทกันและรับจ้างขนยาเสพติดจากเครือข่ายผู้ค้ายาเสพติดเพื่อนำไปจำหน่ายในพื้นที่จังหวัดลพบุรีและจังหวัดใกล้เคียงโดยได้ค่าจ้างคนละ สองแสน บาทค่ะจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ขยายผลนะคะทำการตรวจค้นที่บ้านของนายปัญญาค่ะที่อำเภอหนองม่วงจังหวัดลพบุรีพบทองคำน้ำหนักห้าสิบบาทมูลค่าประมาณหนึ่งล้านบาทนะคะแล้วก็รถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุสีขาวหมายเลขทะเบียนกไก่บใบไม้สามสี่สามหนึ่งลพบุรีอยู่ภายในบ้านของนายปัญญาซึ่งเชื่อว่าเป็นทรัพย์ที่ได้มาจากการจำหน่ายยาเสพติดค่ะเจ้าหน้าที่จึงได้ตรวจยึดแล้วก็นำตัวของผู้ต้องหาพร้อมของกลางทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสภ.แม่แตงดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะขณะเดียวกันนะคะก็ได้มีการสืบค้นประวัติของผู้ต้องหาหนึ่งรายก็คือนายปัญญาหรือว่านายซันพรหมมาอายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะเจ้าหน้าที่ทราบว่าเป็นบุตรของข้าราชการตำรวจนะคะในพื้นที่จังหวัดลพบุรีอย่างไรก็ตามเรื่องนี้จะได้มีการแจ้งผู้บังคับบัญชาค่ะแล้วก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างแน่นอนนะคะส่วนพฤติการในการลักลอบขนยาเสพติดเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบว่ายาเสพติดที่ผู้ต้องหาทั้งสองจะนำไปส่งมีซิมการ์ดโทรศัพท์ติดอยู่ทุกมัดค่ะนั่นหมายความว่าเครือข่ายยาเสพติดทั้งสิบห้ารายที่รอรับของนะคะจะใช้ซิมการ์ดนี้ในการติดต่อไปยังเครือข่ายใหญ่หากใช้เบอร์อื่นติดต่อไปก็จะไม่รับค่ะซึ่งจะใช้หมายเลขโทรศัพท์ที่ติดไปกับยาเท่านั้นนะคะในการส่งมอบไปยังพื้นที่อื่นๆอีกสิบห้ารายค่ะโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจเปิดเผยว่าพฤติการการนำซิมโทรศัพท์มาใช้ถือเป็นขบวนการที่เพิ่งมีการจับกุมได้เป็นครั้งแรกโดยผู้ค้ารายย่อยจะใช้ติดต่อกันเพื่อรับของซึ่งยาบ้าทั้งหมดคาดว่าจะเป็นของเครือข่ายพันโทยี่เซ ที่ลักลอบลำเลียงมาจากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายมาพักไว้ที่อำเภอแม่แตงอย่างไรก็ตามค่ะจะได้มีการขยายผลเพื่อจับกุมผู้ร่วมขบวนการทั้งหมดมาดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างแน่นอนค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นการจับกุมที่ต่อเนื่องนะคะในพื้นที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ไปถึงเทสโก้โลตัสนะคะสาขารังสิตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีค่ะหลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะได้มีการขยายผลเพื่อติดตามจับกลุ่มตัวผู้ร่วมขบวนการทั้งหมดนะคะมาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ เราปิดท้ายข่าวสารวันนี้ด้วยกกต.นะคะเปิดการสัมมนาเชิงปฏิบัติการเพื่อเสริมสร้างสมรรถนะผู้ปฏิบัติงานด้านสืบสวนค่ะให้เป็นมืออาชีพค่ะระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด สิงหาคมที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่โรงแรมฮอลิเดย์อินเชียงใหม่นายบุญส่งน้อยโสพลกรรมการการเลือกตั้งเป็นประธานเปิดการสัมมนาเชิงปฏิบัติการเพื่อเสริมสร้างสมรรถนะผู้ปฏิบัติงานสืบสวนสอบสวนให้เป็นมืออาชีพระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีผู้บริหารและพนักงานของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คนค่ะจากพื้นที่ สิบหก จังหวัดภาคเหนือเข้าร่วมนะคะเพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถของผู้ปฏิบัติงานสืบสวนสอบสวนและนำผลจากการสัมมนาไปพิจารณาเสนอแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งทุกระดับไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาและการเลือกตั้งท้องถิ่นรวมถึงกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อให้สอดรับกับรัฐธรรมนูญฉบับประชามติ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยเสนอแก้ไขกฎหมายลูกของกกต.ในประเด็นสำคัญค่ะไม่ว่าจะเป็นให้คณะกรรมการการเลือกตั้งบุคคลหรือคณะบุคคลที่คณะกรรมการการเลือกตั้งแต่งตั้งและโดยเฉพาะพนักงานสอบสวนของสำนักงานกกต.เป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามีอำนาจออกหมายเรียกตรวจค้นยึดหรืออายัดเอกสารหรือพยานหลักฐานใดที่ใช้ในการกระทำความผิดกฎหมายการคุ้มครองพยานในคดีเลือกตั้งและการกันบุคคลเป็นพยานการจ่ายรางวัลนำจับแก่ผู้ชี้เบาะแสการเพิ่มโทษผู้กระทำความผิดให้สูงขึ้นและการใช้อำนาจศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกามีคำพิพากษาหรือคำสั่งให้ผู้ที่ถูกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งชดใช้ค่าเสียหายในการเลือกตั้งใหม่รวมทั้งสิทธิประโยชน์ที่ได้รับไปในคราวเดียวกันรวมถึงกำหนดให้ผู้ที่ไม่ชำระค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งหรือชำระไม่ครบเป็นผู้ที่มีลักษณะต้องห้ามมิให้เป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งนอกจากนี้ยังเป็นการเตรียมการเพื่อรองรับการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในอนาคตค่ะ ส่วนด้านกิจการสืบสวนสอบสวนได้ดำเนินการพัฒนาศักยภาพพนักงานสอบสวนสืบสวนให้เป็นมืออาชีพเป็นที่น่าเชื่อถือและเชื่อมั่นในการรองรับภารกิจการควบคุมการเลือกตั้งให้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมโดยจัดให้มีหลักสูตรการอบรมวิชาชีพสืบสวนสอบสวนและไต่สวนสามระดับได้แก่ระดับต้นระดับกลางและระดับสูงซึ่งจะทำให้การป้องกันและปราบปรามการทุจริตการเลือกตั้งเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพอันจะส่งผลให้การเลือกตั้งเป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมค่ะ ค่ะและทั้งหมดนี้คือประเด็นข่าวสารรอบวันในข่าวท้องถิ่นวันนี้นะคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะกลับมาติดตามข่าวสารได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
ลูกพี่ตื่น ผมอยากหยุดเหล้าช่วงเข้าพรรษา
ไอ้หยุดเหล้าก็ไปบวชซะเลยเซ่
ตับสามารถฟื้นฟูได้ภายในสามเดือน หยุดเหล้าช่วงเข้าพรรษากันเถอะครับ
ขอเชิญท่านมาร่วมประมูลเลขทะเบียนสวยไปเป็นสิริมงคลแก่รถของท่านเราขอเชิญท่านมาประมูล
สำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ขอเรียนเชิญประมูลป้ายเลขสวยอักษรขอมอจำนวนสามร้อยเอ็ดหมายเลขเพื่อร่วมฉลองสมโภชหกสิบรอบนักษัตริย์เจ็ดร้อยยี่สิบปีเมืองเชียงใหม่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ด้วยการเป็นเจ้าของป้ายทะเบียนรถเลขสวยเลขมงคลของจังหวัดเชียงใหม่อักษรขอมอขุมทรัพย์มากมายมั่งมีสีสุขในวันเสาร์อาทิตย์ที่ สามถึงสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ โรงแรม The Empress เชียงใหม่รายได้นำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนสอบถามโทร ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด แปด สอง หก ห้า ศูนย์ หก หนึ่ง สอง หก เจ็ด เก้า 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 หก ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด เก้า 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 และสายด่วน หนึ่ง ห้า แปด สี่
มา มาเชิญมาเราเชิญท่านมาประมูลทะเบียนเลขสวย เลขตองเลขเรียงเลขคู่เชิญท่านมาดูชอบใจเลขไหน รถดีทะเบียนดีมีไว้ ทั้งได้บุญทั้งได้กุศลยิ่งใหญ่ประมูลกันไปให้เป็นสิริมงคล วันนี้จะบอกข่าวดีทุกท่านมาสร้างกุศลกันด้วยการประมูลทะเบียนญาติสนิทมิตรสหายและเพื่อนเพื่อนเชิญมาแวะเวียนมาจองทะเบียนประมูลรถ